เอฟ เอฟ สัตว์
โอ้ย โอ้
ใครวะ
เจ็ดโด โอ้โหไอสัตว์เดี๋ยวใจเย็นนี่ห้อง
อือหือ
โอ้
กูไอ้เหี้ย อะไรนะปากวะ
นะอาหารอิตาลีอ่ะ
คืออะไรวะ
อาหารพูลวิลล่า carpaccio carpaccio
โอ้โห แดงแทบเลยนะไอสัตว์ผม
อืม carpaccio อาหารอิตาลี มึงเคยกินไหมเนี่ย ฮะ
ไอ้เคยกูจะมาลองกับมึงเนี่ย
อืม ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟอาหารพูลวิลล่าเลยนะมึง
อาหาร แอล เอ นี่หว่าไอ้สัตว์
อืม อิตาลี
อ๋ออิตาลีอิตาลี
เหี้ยมา แอล เอ น่ากูกินลาบเหรอไอ้เหี้ย
ว่าไปว่าไปมามามาไอ้สัตว์
ไอ้มีข้าวห้องมึงหิวอ่ะฮะ
เดี๋ยวมึงทำควยเนี่ยไอ้สัตว์มาถึงไม่พูดไม่จาเฮียเดินเข้าครัว
กินเลยวะ หิวอ่ะไอ้เหี้ย มึงกินเลยวะ
ได้ได้ได้
หิวหิวไอ้สัส ไหนวะ ข้าวเผื่อกูไม่อิ่ม
ว่าไป
นะ
โอเค
เต้นไม่กินกับกูเหรอวะเพื่อน
โอ้โห
ฮะ
แต่กลิ่นกลิ่นมันหอมอ่ะ
เออกินแมงหน้าโดนอยู่ว่ะ
อืม
พูดอย่างงี้ก็ต้องกิน
แล้วมันกินได้จริงปะเนี่ย เขา
กูกินไม่ได้กินแล้วกูซื้อมามา
อื
มันคือเนื้ออะไรอ่ะ
อืม
มเป็นไงบ้างรสชาติ
เนื้อวัว
เนื้อวัวเนื้อวัว
อันนี้เนื้อแองกัสปะ
ขอบ
อืมอันกัดเนี่ย
เนื้อวัวแองกัส
วากิวเลย
อิ ไอเนี่ย
อืม
ออสเตรเลียเหรอ
มันเป็นเนื้อลูกวัวเว้ยเขาเอามาสไลด์บางๆอืม
ก็เนื้อวัวแองกัสใช่ปะล่ะ
ลูกวัวเลยเหรอ
เนื้อลูกวัวเขาเอามาสไลด์บางๆ
เนาะ
อืมที่จริงมันต้องกินกับน้ำมันมะกอกเว้ย กับ นี่แหละมันต้องกินกับน้ำมันมะกอกแต่ กินกับดีดีกว่า
อ่ะว่าไป
อืมสูตรกู
อืม
อืม
ขอพูดว่าอร่อยเป็นภาษาอิตาลีหน่อยนะป้าเมื่อกี้บอกอาหารอิตาลี
โปเกมอน
ว่ากูต้องลองแล้วแหละ กูเห็นรายการของพี่อีทเขายังทำเลยไอ้สัตว์พี่เดย์เขายังกินเลย
พี่อีทนี่คือพี่พีทอีทแหลกเหรอ
อืมบ่าวอีทโปงลาง
ยี่สิบบาท
คือว่ากูเห็นเขาพาพี่เดย์กินอ่ะแล้ว
พี่เดย์พี่เดย์นี่ไทเทอะ
ใช่ ไม่มีของ แล้วกูเป็นใครทำไมถึงกิน กินอย่างเขาไม่ได้ครับก็ไม่ยากมึงก็เป็นพี่อีทไปเดี๋ยวกูเป็นพี่เดย์ไงไม่เคยกิน
กูเป็นพี่เดย์ไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้มึงมึงเคยกินแล้วมึงขับมึงมึงพากูแดกไง
เอาเหรอ
ดังนั้นมึงก็เป็นพี่อีทไป
อืมอันนั้นเขากินลาบกินก้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหมือนกัน
อันนี้เรากินอาหารอิตาลีไอ้เหี้ย
มาแล้วกินได้เลยปะวะ เอานะ เปิดประสบการณ์
อ่า
อืม เออ
นี่มึงหิวมาจากไหนเนี่ย
กูต้องพูดแบบ feel แบบพี่เดย์ด้วยปะเอา feel แบบ
อืม
มึงโตบ้านเพื่อนมันเนี่ย
ก็
เฮ้ยเป็นไงรสชาติใช้ไม่ได้
ขมๆนิดหน่อยครับ ก็จริงๆแล้ว ผมเองอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าไปโตมาอยู่ที่อเมริกา
อืม
ก็คือไม่เคยกินอาหารไทยอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับผม
เออ
ก็รู้สึกว่าพอได้ลองกินแล้วก็รู้สึกติดใจ จริงๆแล้วอาหารไทยเป็นอาหารที่รสชาติยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ไอ้สัตว์เป็นตุเป็นตะเลย
อ้าวกูจำพี่เดย์มาไงวันนั้นพี่เดย์พูดอย่างนี้
แล้วกูแล้วกูเป็นพี่ยีกูต้องพูดไงต่อไอ้เหี้ย
ภาษาบ้านไม่ยาก
มันเป็นยังไง
เอฟ กินไอเนื้อนั้นน่ะไอเนื้ออีกอันหนึ่งอะเนื้อนั่นน่ะ
จริงไหมเนี่ย
อืมเออไอ้เหี้ยมีอังเกียแล้วอ่ะ
มึงโชว์โชว์โชว์ก่อนชิ้นหนึ่งเลย
อืม เดี๋ยว ดูตีนไปก่อนมึง
ขมบ้างเอาเอาอันขมใช่ป่ะอันเปรี้ยวไม่อร่อยอ่ะกูว่าขมอร่อยกว่า
นี่น้ำจิ้มขม
อันไหนคือขม
เออเออ
อืม
เนี่ย
และอันไหนคือเปรี้ยว
เดี๋ยวไม่มี
เปรี้ยวที่ตอนนั้นไปลองกินที่ทอมไปลองกินที่ร้านนี่ลองชิมจิ้มมาเปรี้ยวไม่อร่อย
อันนี้ไปซื้อมาร้านไหนเนี่ย
ร้านเสี่ยโอ
เหรอ
<laughs> มึงโดนเซ็นเซอร์แล้ว
ร้านเสี่ยโอจริงๆอ่ะ
ไม่เขาชื่อลุงโอไง
หน้าเหมือนด้วยเรื่องเรื่องสัตว์
ใส่ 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 ใส่ทองเบ้อเร่อเทอเลยเราก็เลยแซวว่าเออ
มา
เสียเสียเสียเฮีย
อื ม
บางทีกูเคยเห็นได้ข่าวมึงไปเจอเขาทำร้านคาราโอเกะไงเราก็เลยแซวว่าเสียเสีย
อืม เนื้อมันโคตรร่วนเลย
คือดีหรือไม่ดีวะ
ดีด้วย
จริงเหรอ
อืมหวานจ้วยจ้วย
แต่ดูเขาทำสะอาดอยู่นะ
ก็อย่างที่เขาเคยบอกแต่ก่อนเองผมก็ไม่เคยลองกินอ่ะแต่ตอนนี้มันยุคโรคระบาดโควิดก็ตามที่อ่า
เขาให้กินปรุงสุก
ไม่ใช่คนโบราณเขาเคยบอกไงว่าแบบถ้าไม่กินเราก็อดตายไง เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่มีกินเหมือนกันก็แรกอยากจะลอง
อืม
ขอคำน้อยๆก่อนดีกว่านะ นี่นี่นี่อืม ผมเองก็พูดไทยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผมพอดีโตมาจากอเมริกาก็ยังฝึกๆอยู่อันนี้ก็เห็นเพื่อนบอกว่าเป็นอาหารไทยที่เขากินกันผมก็เลยกะถือโอกาสเนี้ยลองชิมซะเลยอะไรเงี้ย
อาหารอิตาลีให้กูย้ำกี่รอบวะ
อ๋อ
ฮะ
จริงไม่คิดได้เลยวะ
มึงก็มองเป็นอาหารไทยไปได้เฮีย
อันโอ้โหเอฟจิ้มเยอะเกิน
แล้วเป็นไง
จิ้มนานเกิน
จิ้มให้สนิทใจ
มึงกลัวเลี่ยนเหรอ เราไม่ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
คือแผ่นกล้องไม่ถูกเลย
ก็
อืม
อันนี้คำแรกผมกินผมก็กั้นหายใจแต่เดี๋ยวกล่าวว่าคำที่สองจะลองแล้วไม่กั้นหายใจดู อืมอันนี้กั้นหายใจแล้วครับ เป็นไงบ้าง
กินยังไงก็อร่อยอันเนี้ยเนี่ย
เออแต่มันก็ถ้าเอาจริงๆไม่ต้องคิดว่าเอาจริงๆ
อืม
มันเหมือนซาซิมิเหรอ
ส่วนตัว
อืม
ผมกินเป็นเป็นเป็นคนที่กินเหมือนแบบพวกอะไรขมๆผักขมอะไรเงี้ยกินได้อยู่แล้วแต่พอแบบพอเจอ
เหมือนเนี่ย
อันนี้เหมือนน้ำจิ้มอันนี้มันเหมือนน้ำจิ้มแจ่วปะ
ขมๆนี้มันเหมือนแบบ ขมมันกบอ่ะมันก็น่าจะคล้ายละมั้งแต่มันน่าจะมันขมปี๋เลยอ่ะลืมคำว่าแจ่วก็ได้เลยมันติดหวานหวานปลายๆหน่อย แบบรสชาติพวก
อืม
อาจจะเป็นมะนาวอะไรพวกพริกป่นอะไรของเขาป่ะ
อืม
แต่แต่อ่า feel ขมมันมาแซงไงแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าลืมลืมรสชาติพวกพวก ความดิบของเนื้อไป
อ๋อ
ไอ้ยพริกฝรั่งเขาว่าอะไรนะพริกอะไรนะ
หมู
ชิลลี่เหรอ
chilli หมู
ชิลลี่เหรอ
chilli หมู
ชิลลี่เหรอ
chilli หมู
ชิลลี่เหรอ
chilli
ไอ้ที่มันใส่พิซซ่าพริกอะไรอะ
ไอ
ร้านมึงอะ
พี่อะไรอาริกาโน่เหรอ
อืม
ออริกาโน่มันไม่ใช่พริก
ไม่ใช่พริกป่นไอ้เหี้ยออริกาโน่อาหารอิตาลี
อ่าว่าว่า
pepper เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่กูว่าอันนี้มันอร่อยดีว่ะแต่ว่ามันต้องมีหอมเอ้ยมีกระเทียมประกบด้วยปะ
กระเทียมมึงกินหมดแล้วมันจะเหลือให้มึงประกบได้ไง
เปอร์ก็พริกไทย
เออ
เขาให้มาจำกัด
เอาเหรอ เมื่อกี้กระเทียมมันกินแล้วมันมันมันค่อนข้างกบกบอยู่อะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ท้องเสียอะไรก็ไม่เป็นไรออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ตัดตัวตัดตัวตัดตัว
อืมอืม ก็จะกินกับใบอะไรมันก็พอได้อยู่นะ
ใบอะไรใบยี่หร่า
ไม่หรอ
ผักอะไรวะ
จริงๆก็เปิดใจเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ย
กูกินประจำอยู่แล้วไง
ก่อนอันนี้ก็ไม่ได้กินดิบอะไรเงี้ยไม่ค่อยกล้ากินพวกกุ้งแช่น้ำปลากินไม่ค่อยสนิทใจเลยอะไรเงี้ยแบบชิมได้แต่ว่าแบบ
เอฟลองกินอันนี้ของมันดีอร่อยปะ
เอาเมื่อกี้ก็ชิมให้ดูเนี่ย <laughs> ให้เอาอีกเหรอกล้องจับไม่ทันเหรอ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก บีบบีบบีบไม่แบกอะ
เดี๋ยวหาว่าเด็กน้อยอืม จัดคำไม่ใหญ่แต่ว่ามันก็ควรมีผักประกบด้วยอ่ะไม่งั้นเหมือนไม่ไม่สนิทใจอะไรเงี้ยอ่ะอ่ะขอหอมหน่อยว่ะ หอมหอมติดไปแล้ว
ป้าเขาไม่ให้ลูกโดดมา
นี่ไงลูกโดดเต็มเลย
อ่า
เอานะ รอบนี้ไม่กั้นหายใจแล้ว
แล้วเป็นไง
เนี่ย ขาว
อร่อยนะเอาจริงๆแล้วมันจริงๆเหมือน
จริงปะเนี่ย
เก๋
เออมันมัน
ใช้คำว่าอร่อยด้วย
มันมันรสชาติดีพวกพวกเหมือนเครื่อง อะไรนะเครื่องเทศที่เขาใส่อ่ะ เหมือนเขาปรุงมาดีอยู่แล้วอ่ะ
ข้าวคั่วอะไรเงี้ย
เออเออแต่พอพอเรากินอ่ะมันก็แค่แปลกๆในเรื่องของความเป็นแบบนิ่มๆแย่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็
ชูรส
แค่แค่ไม่คิดอ่ะก็ก็พออะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆก็ คิดว่ามันเป็นอะไรดีวะ เบคอนกรอบไป สีคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เบคอนกรอบอ่ะ
เออแต่มันไม่กรอบเลย
เนี่ยสไลด์ชาบูเปล่า
เออประมาณนั้นปะอย่าไปคิดว่าดิบ ที่เหลือกินได้หมด
อืม
<laughs> แต่กูยังชอบอันนี้ว่ะ อันจริงๆเหมือนไอ้ไอ้ขมๆเมื่อกี้แม่ง
มันหวานเนี่ย
อืมอืมอืมก็เปิดเปิดใจอ่ะ
อืม
ดีไม่ดียังไงก็ขอลองครั้งนี้แล้วก็พิสูจน์กันเลยว่าถ้า ถ้ารอด
ครั้งนี้ใหญ่กว่าเดิม
อืม
จริงปะเนี่ยอ่าดูบางๆก็ได้อ่ะ ไม่แต่แบบเรากินเราไม่ได้เขี่ยไง ชิมทั้งทีมันก็ต้องจัด
อืม
เต็มไปเลยว่ะ เนี่ยกุ้งที่ <laughs> เมื่อกี้ขมแล้วมันช่วยได้คือรอบนี้สัญญาเลยว่าแบบจะจะแบบไม่กลั้นหายใจละ ดูดูก่อน
เอาเลยมึงกินไปเลย กูก็กินในทางของกู
เป็นไงบ้าง
การหายใจอยู่
เต็ม <laughs> เออพอได้
อืม
แล้วก็ก็อย่างที่บอกมันมันขมๆหน่อยก็โอเคนะมันมีรสชาติหลังหลังจากขมไปแล้วอะ ถ้าคนกินขมอยู่แล้วอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยก็กินได้ก็แหละผมว่าน่าจะกินได้
ไอ้กุ้งนี่มันใช้ใช้คนละครึ่งซื้อป่าวะ
ใช่
ใช่
จริงๆเขาบอกว่าสิทธิ์พวกเนี้ย เอาไว้ใช้สำหรับคนที่เขาไม่มีจริงๆไง จริงๆผมก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าช่วงเนี้ย
ของผมก็ไม่มี
งาน ผมก็ไม่มี ก็เลยต้องใช้
อืมก็มีมาอยู่อย่างนี้ไอ้
อืม ถ้ามีก็คงไม่มีเวลาว่างมาตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเหมือนติดใจอันนี้นะอันนี้เหมือนอร่อยอะ เนี่ยอันนี้อร่อยนะ
สรุปชอบหรือไม่ชอบ
ก็กินได้นะ
อืมสรุปไม่ชอบ
นานๆทีดีกว่า
อืม
<laughs> จะกินบ่อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ไป แต่แต่แต่ยังแอบไม่กล้าแบบจั่วจั่วแบบไม่มีผักประกบอะไรอย่างเงี้ยยังยัง
กุ้งดีๆมีไม่กินกินก้อยเฉยเนี่ย
อื้อหือ
อือหือต้องงั้นดิ มันเหมือนรีวิวอาหารหน่อย กุ้งซื้อจากอะไรนะ สารคามเหรอที่จุดที่แบบไอ้เนี่ยโควิดอะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สงครามบ้านแม่กู
สารคาม สารคาม
เนี่ย
มันบ้านได้จบแล้ว บ้านเดียวแต่รับสารคาม
กินน่าอร่อยยังวะ เดี๋ยวล้างทีเดียวก็มือ
One hour later.
ฆาตกรเลือดเย็นที่เคยคงเป็นของเธอ แอป
อะ
สัตว์
อะไรวะ โอ้ยเฉย ห่วย
บัวบัว โอ้ยแก
ห่วย โอ้
โอ้ปวดหลังไงเฮีย